ทำนาเพียง5 ไร่ ได้ข้าวกินตลอดปี พืชไร่ไม้ผลดี แฝงแตงกวา5 ไร่พอ บ่อน้ำ3 ไร่นั้นเลี้ยงพืชพันธุ์ปลาในบ่อ2 ไร่เป็นเรือนหอ พอให้มาทฤษฎีใหม่ ตราบใดที่ยังมีดินเรายังมีกินมีอยู่ตลอดไป บรรพบุรุษคนไทยเอาหลังสู้ฟ้าเอาหน้าสู้ดิน ตราบใดที่ยังมีแรงจะแปลงไรนาเป็นผลิตผลพอเพียงให้เลี้ยงตัวตนเป็นพลเมืองพออยู่พอกิ
ห้องน้ำ ฉาบเสร็จแล้วครับ
น
เดี๋ยวนี้กำลังแต่งร่องน้ำเราปรับพื้นที่ข้าง
พ่อแม่ยกให้มา ที่ปู่ย่า
แม่ใจครับ แม่ใจกินหญ้าพะเยาอยู่ด้านหลังลูก
เคยทำกิน นาไรคือทรัพย์สิน จิตวิญญาณบรรพชน ลูกหลานเล่ไปขายนาละอายซื้อของโจ
นี่ครับฝั่งประตูทางเข้าทางนี้เราเอาประตูไว้ทางด้านทิศตะวันตกหรือว่าทางหน้าทิศตะวันออกครับ
ร หวนกลับ มาเลี้ยงดูตนเป็นกรรมกรจะกินอะไร
เส้นวันนี้
ตราบใดที่ยังมีดิน
ที่หลันรูปหล่อ <laughs>
เรายังมีกินมีอยู่ตลอดไป บรรพบุรุษคนไทยเอาหลังสู้ฟ้าเอาหน้าสู้ดินตราบใดที่ยังมีแรงจะแปลงไรนาเป็นผลิตผลพอเพียงให้เลี้ยงตัวตนเป็นพลเมืองพออยู่
ฝนตกเยอะเลย
คู่แม่ลูกครับครูงัวลุงคานพ่ออาม สองตัว เวลาเลิกงานครับ5 โมงกว่า แต่ช่างปูนต้องกินด้วยทำด้วยครับเพราะปูนแห้งไม่ทัน ตกปล่อยๆเอาวัวเข้าแหล่ง
กู้เศรษฐกิจพึ่งพาตนเอ
ไฟเรียบร้อยครับ
งสหกรณ์รวมกันเป็นเมืองเมือง
ไฟสองหลอด เสร็จแล้วครับ
หกรณ์เกษตรเพียงพอ
นี่ครับ
สอดประสานเข้าในส่วนกลางสร้างความเป็นธรรมผู้ผลิตบริโภคหากมีเหลือค่อยไปจำหน่ายส่งออกไปขา
อันนี้ปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้ครับ ทำ ขุดจิกุงครับขุดจิกุงครับครู ไป
ยสร้างความมั่นคง ตราบใดที่ยังมีดิน เรายังมีกินมีอยู่ตลอดไป บรรพบุรุษคนไทยเอาหลังสู้ฟ้าเอาหน้าสู้ดิน ตราบใดที่ยังมีแรงจะแปลงไรนาเป็นผลิตผลพอเพียงให้เลี้ยงตัวตนเป็นพลเมืองพออยู่พอกิน
หญ้า
ตราบใดที่ยังมีดิน
ดีครับ
เรายังมีกินมีอยู่ตลอดไป
เฮ้
บรรพ
ครับลุงน้อยกำลังขึ้นโครงหลังคาห้องน้ำครับ
บุรุษคนไทยเอาหลังสู้ฟ้าเอาหน้าสู้ดิน ตราบใดที่ยังมีแรงจงแปลงไรนาเป็นผลิตผลหล่อเลี้ยงคนไทยทุกคนให้พลเมืองพออยู่พอกิน พลเมืองพออยู่พอกิน
บรรยากาศสวนช้างครับ
พลเมืองพออยู่พอกิน
ท้องฟ้าปลอดโปร่งยามเย็น
สนุกจังเลยบ้านไร่นาเรา
ไปเข้าแรงเข้าแรงไป พูดพูดพูด
เทคานเสร็จครับพรุ่งนี้ก็ ถอดแบบแล้วก็เอา ดินตรงนี้ไปใส่ในคานห้องน้ำ เดี๋ยวก็จะดันเข้าไปฝั่งโน้นครับ ฉีดยาบำรุงครับยาถ่ายพยาธิกับยาบำรุง เรียบร้อยแล้วครับ
ทำนาเพียง5 ไร่
โล่ง
ได้ข้าวกินตลอดปี
ดอกเอี้ยงสวนจ๊างงามเนอะดอกเอี้ยงสวนจ๊างงามนะเนอะ
พืชไร่ไม้ผลดี แฝงแตงกวา
ไหนอยู่บ่
5 ไร่พอ
เซ็กซี่ขนาดแล้ว
บ่อน้ำ3 ไร่นั้นเลี้ยงพืชพันธุ์ปลาในบ่อ
มีคนสวย
2 ไรเป็นเรือนหอ พ่อให้มาทฤษฎีใหม่ ตราบใดที่ยังมีดิน เรายังมีกินมีอยู่ตลอดไป
หลังคาคนจนครับหลังคาคนจน
บุรุษคนไทยเอาหลังสู้ฟ้าเอาหน้าสู้ดิน ตราบใดที่ยังมีแรงจะแปลงไรนาเป็นผลิตผลพอเพียงให้เลี้ยงตัวตนเป็นพลเมืองพออยู่พอ พ่อแม่ยกให้มา ที่ปู่ย่า เคยทำกิน นาไรคือทรัพย์สิน
น้อยใจยากำลังกินน้ำครับ
จิตวิญญาณบรรพชน
ทำทางลง
ลูกหลานเล่ไปขายนาละอายซื้อของโจรหวนกลับมาเลี้ยงดูตนเป็นกรรมกรจะกินอะไร ตราบใดที่ยังมีดิน
อาร์มกับเอิร์ธก็จะใส่แผงไม้ครับ
เรายังมีกินมีอยู่ตลอดไป
แล้วก็ใส่ตะข่ายข้างบนครับ
บรรพบุรุษคนไทยเอาหลังสู้ฟ้าเอาหน้าสู้ดินตราบใดที่ยังมีแรงจะแปลงไรนาเป็นผลิตผลพอเพียงให้เลี้ยงตัวตนเป็นพลเมืองพออยู่พอกิน
Morning Happy Happy สวนช้างลิ้นจี่คนรวย แม่ใจพะเยา ไปหานี่ ตี
สหกรณ์เป็นการรวมหมู่ผู้เศรษฐกิจพึ่งพาตนเองสหกรณ์รวมกันเป็นเมืองเมืองสหกรณ์เกษตรเพียงพอ
ข้างบนของ ดอกบัวขึ้นเต็มสระแล้วครับเด้
สอดประสานเข้าในส่วนกลางสร้างความเป็นธรรมผู้ผลิตบริโภคหากมีเหลือค่อยไปจำหน่ายส่งออกไปขายสร้างความมั่นค
เริ่มขึ้นมาแล้วครับ ขุดใกล้จะเสร็จแล้วครับ
งตราบใดที่ยังมีดิน เรายังมีกินมีอยู่ตลอดไป บรรพบุรุษคนไทยเอาหลังสู้ฟ้าเอาหน้าสู้ดิน
สวัสดียามเช้าครับ
ตราบใดที่ยังมีแรงจะแปลงไรนาเป็นผลิประพลขอเพียงให้เลี้ยงตัวตนเป็นพลเมืองพออยู่พอกิ
ลุงขั้น นางงามครับนางสาวไทย กำลังขับสเล้งมาครับ โอ้
นตราบใดที่ยังมีดินเรายังมีกินมีอยู่ตลอดไป บรรพบุรุษคนไทยเอาหลังสู้ฟ้าเอาหน้าสู้ดิน ตราบใดที่ยังมีแรงจงแปลงไรนาเป็นพริกประโคนหล่อเลี้ยงคนไทยทุกคนให้พลเมืองพออยู่พอกิน พลเมืองพออยู่